เราก็มาถึงบริเวณวัด จุกกระเชอจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ติดกับริมน้ำบางปะกงพอดีเลยนะครับ บรรยากาศช่วง 17 นาฬิกานะครับ ช่วง 5 โมงเย็นพอดีนะครับ ทางวัดเขาก็ ทำวัดเย็นพอดีเลยนะครับ ก็จะมีเสียงสวดเสียง ทำวัดเย็นพอดีเลยนะครับ ก็จะมีเสียง แต่บริเวณด้านในก็สามารถไหว้ได้ปกตินะครับ ก็ เอาดอกไม้แล้วก็ชุดไหว้มาไหว้องค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณของวัดจุกเชอก็จะมีอยู่2องค์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบริเวณด้านในเลยนะครับ ก็พื้นที่ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น พื้นที่จอดรถนะครับ ริมน้ำบางปะกง แล้วก็ บริเวณด้านในวัดก็จะมีพื้นที่จอดก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ พื้นที่จอดรถก็จะมีอยู่3จุดเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัด จุกกระเชอนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราหลวงพ่อช้างนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ วัดจุกกระเชอ ก็ดอกไม้ธูปเทียนชุดไหว้ก็จะอยู่บริเวณด้าน ฝั่งซ้ายมือที่ทุกคนเห็นนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งเต็นท์เนี่ยนะครับ ก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีอยู่2องค์ องค์ที่ทุกคนเห็นองค์แรกก็จะเป็น สังเกตองค์ท่านนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยว่า นามของท่านชื่อของท่านคือ ท้าวเวสสุวรรณปางอะไรนะครับชื่อว่าอะไรนะครับ นะองค์แรกสีม่วงๆนะครับ ที่ทุกคนเห็น ก็บรรยากาศช่วงเย็นก็เงียบๆอย่างนี้เลยนะครับ ช่วง 5 โมงเย็นนะ 17 นาฬิกาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าใครมาทำบุญมาช่วงเย็นก็ถือว่า ได้เปรียบอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ ไม่ต้องแย่งกับ คนอื่นเลยครับ ช่วงเย็นๆก็สบายๆเลยชิวๆเลยช่วงเย็น อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆของ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ บริเวณด้านในนะครับ องค์ท่านจะเป็นสีม่วงนะครับ บริเวณด้านในนะครับ บริเวณวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่2องค์นะครับ ก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีแดง องค์สีม่วงท่านก็ มีนามว่านะครับ ท้าวรุ่งเรืองนะครับ นี่ องค์ใหญ่ นะครับ เมื่อก่อนก็จะสร้างแค่ จะมีแค่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะไม่มี ศาลาไม่มีหลังคาตรงที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้คือปรับปรุงและสร้างใหม่นะก็จะเป็นแบบ มีหลังคามีอะไรอย่างสวยงามเลยนะครับตอนที่เรามาไหว้ก็ครั้งแรกก็จะเป็น มีแค่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ยังไม่มีศาลานะครับ ไม่มีศาลากันฝนกันอะไรนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่า ปัจจุบันก็สร้างเสร็จแล้วถือว่าสวยงามมากเลยครับบริเวณด้านในนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีเสียง ของทางที่วัดทำวัดเย็นนะครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อช้างนะครับวัดจุกเฌอนะครับก็จะเป็น เจ้าอาวาสอยู่วัดจุกเฌอเนี่ยนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็คนมาขอพรก็ได้สมปรารถนาก็เยอะนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ก็องค์สีม่วงก็จะเป็นท้าวรุ่งเรืองนะครับก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง ข้างๆกันก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณสีแดงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เดินไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นก็นี่ครับโล่งๆคนก็ไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันช่วงวันหยุดนี่คนแน่นเลยนะ แน่นเลย ทุกครั้งที่เรามานี่แน่นแบบ แน่นจริงๆที่จอดรถก็โอ้โห ต้องไปจอดนู่นบริเวณอีกจุดหนึ่งนะ บริเวณจุด รอบนอกเลยนะครับช่วงเย็นก็อย่างนี้เลยเรามาจอดบริเวณด้านในวัดแล้วครับ นี่ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะเป็นกายท่านก็จะเป็นสีแดงนะ สีแดงก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณก็มีนามว่าท้าวร่ำรวยนะครับ สีม่วงก็จะเป็นท้าวรุ่งเรืองกับท้าวร่ำรวยนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ ก็ บางคนก็มาขอพรก็มีบางคนก็ มาแก้บนก็มีเรามาวัดนี้ก็วัดจุกเฌอนี้ก็มาสัก ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ5-6 ครั้งแล้วนะ ที่เรามาทำบุญแล้วก็ มา ทำบุญแล้วก็มา ทำทานนะครับแจกน้ำประมาณนี้ครับมีอยู่ 5-6 ครั้งที่เรามานะครับนี่คือบรรยากาศช่วงเย็นก็คนน้อยๆอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ องค์ ท้าวเวสสุวรรณสีแดงนั่นก็จะเป็นท้าวร่ำรวยนะครับก็จะมีท้าวรุ่งเรืองกับท้าวร่ำรวย เรามาครั้งแรกๆเราก็ได้เช่า ก็จะเป็นกรอบรูปขององค์ท่านนะครับท้าวเวสสุวรรณครับ ช่วงแรกๆท่านถือว่าโอเคดังมาก คนมาขอพรแล้วบางคนก็ถูกหวยแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็แล้วแต่โชคบุญวาสนาของแต่ละคนนะ ก็ ส่วนมากเรามาทำบุญก็ส่วนมากก็ ทำบุญเพราะ สบายใจด้วยแล้วก็ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนมากครับ บรรยากาศช่วงเย็นก็ปกติเราจะเข้าไปบริเวณด้านในศาลาได้นะ แต่ช่วงเย็นก็ เขาทำวัดเย็นก็ ประตูก็เข้าไม่ได้เนาะช่วงเย็นนะครับก็เลย ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศบริเวณศาลาด้านในนะครับสวยมาก ก็จะมีพระเครื่องมีหลายๆอย่าง ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ได้มาถวายสังฆทานบริเวณด้านในศาลาที่ทุกคนเห็นนะครับด้านหลังขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็คือช่วงเย็นพอดีทำวัดเย็นก็เลย เราก็ไม่สามารถเข้าไปบริเวณด้านในได้นะครับก็เลย ได้แค่ถ่ายให้ทุกคนเห็นบริเวณด้านนอกนะครับ ถ้าใครมาทำบุญก็แนะนำเลยนะครับก็ถ้ามา บริเวณนี้ก็วัดจุกเฌอนะครับใกล้ๆกับวัดสมาน รัตนารามแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น พระพิฆเนศ องค์ปางยืน องค์ปางยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะครับบริเวณกับ วัดจุกเฌอเนี่ยครับ เพราะว่าวัดจุกเฌอก็ถ้าเจอสามแยกเนาะเราก็ตรงมา วัดจุกเฌอถ้าเราเลี้ยวไปขวามือก็จะเป็นไป วัดสมานจะถึงวัดสมานก่อนแล้วค่อยไปถึง อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถ้ามาจุดนี้ก็แนะนำว่าแวะทั้ง3จุดเลยนะครับก็เป็นจุดเด่นๆเด่นแต่ละอย่างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะถ้าเป็นอีกฝั่งวัดสมานก็จะเป็นพระพิฆเนศ นะครับพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขแล้วก็ อุทยาน พระพิฆเนศ องค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะ บริเวณด้านในวัดจุกเฌอนี่ ก็มีธูปให้จุดนะครับ ธูปก็จะเป็นธูปตัวเลขเนาะ บางคนก็ ทำบุญเสร็จแล้วก็จุดธูปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีตัวเลขแล้วก็เสี่ยงโชคกันประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับกายท่านเป็นสีแดงก็จะเป็นท้าวร่ำรวยนะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงเย็นๆแล้วก็นี่นะครับด้านในศาลาเราปกติเราเข้าไปได้นะถ้าเป็นช่วงกลางวันนะครับแต่นี่คือเป็นบรรยากาศช่วงเย็นและ ช่วงทำวัดเย็นพอดีนะครับด้านในก็จะมีพระเครื่องพระเก่าแก่ให้เราได้ดูนะครับ แล้วก็มีเช่าด้วยด้านในนะครับด้านใน บริเวณศาลาด้านในก็จะมีเช่าด้วย ส่วนถ้าเป็น บริเวณด้านนอกก็จะเป็นแผงก็จะมีเหมือนกันแผงนี่นะครับ บริเวณข้างๆริม ฝั่งริมถนนนี่นะครับที่ ทุกคนเห็นที่เรากำลังเดินไปนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช่าพระเครื่องเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นของบริเวณภายในวัดเหมือนกันนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับใครอยากเช่าบริเวณด้านในศาลาก็ได้ครับ หรือว่าจะเช่าบริเวณ ด้าน นอกก็ได้ ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะครับ ที่ทุกคน จะเช่านะนี่บรรยากาศช่วงเย็นก็ อย่างนี้เลยคนไม่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถจอดรถบริเวณด้านในวัดได้ สะดวกดี ช่วงเย็นก็เป็นอีก เหมาะสมที่ ใครไม่ชอบแบบคนเยอะๆก็ แนะนำครับว่ามาทำบุญช่วงเย็นๆหลัง4 โมงเย็นนี่กำลังดีเลยนะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมา ทำบุญนะครับ องค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทั้งสององค์นะครับ องค์ท้าวรุ่งเรืองกับท้าวร่ำรวยนะครับ วัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณครับ